สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะ เอา คากินะคะ คากิกับสามชั้น ตุ๋นซอสค่ะหรือต้มซอสมาเองนะคะก็เอามาทอดก่อนนะคะ เราก็เอาคากิกับสามชั้นมาทอดค่ะ เอามาทอดนะคะให้เขา หนังตึงๆสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะเอาขึ้นค่ะ แล้วเราก็คนนะคะคนให้ทั่วๆ ในนี้ก็มีคากินะคะเยอะหน่อยแล้วก็สามชั้น นิดหน่อยนะคะปนกัน เราก็ทอดนะคะให้ หนังหมูเนี่ยหนังคากิกับหนังสามชั้นเนี่ยตึงๆโดนน้ำมันนะคะ ให้สุกสักระยะหนึ่ง แล้วเราถึงจะใส่น้ำค่ะ ก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวเอาขึ้น เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมันใส่กระทะหน่อยนะคะ เราก็เอากระเทียมค่ะกับรากผักชีนะคะ ตำ เอาลงไปผัดให้หอมๆค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวสักทัพพีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราก็ เติมปรุงที่หลังได้ค่ะ เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็เอาชิ้นหมูลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำไปค่ะ เติมน้ำพอให้ แค่นี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เราก็ตุ๋น สามชั้นนะคะ สามชั้นกับคากิค่ะ ตุ๋นใส่ซอสนะคะ เดี๋ยวพรก็เอา คากิกับสามชั้นเนี่ยไปทอดนะคะ สักระยะหนึ่งแล้วก็มาใส่น้ำ เอากระเทียมไอ้กับ รากผักชีค่ะ ตำผัดให้หอมๆ แล้วก็เอาคากิกับสามชั้นที่เราทอดไว้เนี่ย เอามาใส่ น้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆ ก็เติม ซอสฝาเขียวไป หนึ่งทัพพี แล้วเราก็เติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณ ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดรสชาติไม่อร่อยนะคะ เราก็เติมใหม่ได้นะคะ แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วดำไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำปลา นะคะ หนึ่งทัพพี ก็รอให้เขาเดือดนะคะ รสชาติของ คากิกับสามชั้นตุ๋นนะคะ หรือต้มเนี่ย เราก็จะเอาเค็มนำค่ะ แล้วก็หวานตาม ก็ใส่แค่ ซีอิ๊วดำ น้ำปลา แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ ก็น้ำตาลปี๊บ ในนี้ก็มีกระเทียมกับรากผักชีนะคะ ตำแล้วก็เอามาผัดกับน้ำมัน แล้วเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ตุ๋นจนกว่า หนังหมูชิ้นหมูของเราเนี่ย คากิกับสามชั้นจะเปื่อยนะคะ ทีนี้เราก็ลองชิมน้ำหน่อยนะคะ ว่าน้ำ น้ำตุ๋นเป็นไงบ้าง ก็มีรสเค็มหน่อยๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ปรุงใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เค็มไปตอนนี้ เดี๋ยวเวลาน้ำแห้งเขาก็จะเค็มยิ่งกว่านี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปื่อยนะคะ เราเดี๋ยวเราก็เติมใหม่ เติมเครื่องปรุงใหม่ได้นะคะ การทำอาหารนี่ก็เป็นที่เราปรุงนะคะ อย่าใส่เครื่องปรุงเยอะจนเกินไป เพราะว่า ถ้าเกิดเราตุ๋นไปเรื่อยๆน้ำแห้งมันก็จะมีรสเข้มข้นขึ้น เดี๋ยวจะแก้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เติมพอว่าอ่อนๆไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเติมใหม่นะคะ ถ้าเกิดใช้ไม่ได้ การทำอาหารนี่ก็แล้วแต่ละคนนะคะ การชิมการทานอะไรเนี่ยของคนที่ทำหรือคนที่ทานเนี่ย ไม่เหมือนกันค่ะ บางคนก็ชอบรสเค็มเยอะรสหวานเยอะ หรือไม่ชอบเค็ม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำนะคะ ตามที่คนกินเขาชอบนะคะ เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆก่อน จนฝ่านะคะ ชิ้นเขาจะเปื่อย ก็คากินะคะกับสามชั้น ในนี้ก็มีคากิเยอะหน่อยค่ะ มีมากหน่อย มีสามชั้นนะคะ นิดหน่อย เอาผสมกันค่ะ เพราะว่าในตัวคากิเนี่ยเขาก็จะไม่มีเนื้อแดงนะคะ เขาก็มีแต่เนื้อขาว ก็มีหนัง แต่ว่าสามชั้นเขาก็จะมีเนื้อแดงบ้าง เราก็เอารากผักชีนะคะ รากผักชีกับกระเทียมค่ะ ใส่ลงไปหน่อย เพิ่มความหอมนะคะ กระเทียมเราก็ใส่ไปกินนะคะ ดี หั่นครึ่งค่ะ ที่เราใส่กระเทียมกับรากผักชีนะคะ แล้วก็นะคะ ที่เอาไปตำก่อนที่มาผัดเนี่ย เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ใส่พริกไทย เพราะว่าอาจจะให้เด็กค่ะกินด้วย ถ้าใส่พริกไทยแล้วเขาจะเผ็ด เราก็เลยใส่แค่สองอย่าง แต่ท่านผู้ชมคนใดที่ไม่มีเด็กนะคะ เราก็สามารถที่จะตำเป็นสามเกลอนะคะ เอาไปผัดนะคะ ได้ อันนี้พิเศษหน่อยนะพรก็จะเอาไข่ใส่ด้วยค่ะ จะได้กินไข่ด้วยนะคะ เอาไข่ต้มใส่ไป สีสันนี่ก็แล้วแต่เรานะคะ ใครชอบสีเข้มๆเราก็ใส่ซีอิ๊วดำเยอะๆหน่อย แต่ว่าเจ๊พรเอาเท่านี้แล้วค่ะ เอาสีจางๆพอ แค่นี้ก็สีสวยแล้วนะคะ แต่ใครจะอยากเข้มข้นกว่านี้ก็ใส่สามารถที่จะใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เยอะๆได้ แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมสักหน่อยนึง ว่าน้ำแกงเป็นไงบ้างมีรสเค็มแล้วค่ะ รสเค็มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะว่าน้ำเนี่ยเขาแห้งนะคะ งวดลงไป เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขายังไม่นิ่มเท่าที่ควร การต้มขาหมูหรือตุ๋นขาหมูนี่นะคะ ก็ เราจะใส่เค็มเยอะกว่าหวานนะคะ มากกว่า ถ้าใครชอบเปื่อยมากๆ เราก็ ต้มนานๆค่ะ หรือตุ๋นนานๆนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดใครฟันดีก็แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แต่ย่าพรขออีกสักหน่อยหนึ่ง ให้เขานิ่มมากกว่านี้อีกหน่อยนะคะ แล้วก็จะเอาขึ้น การปรุงก็แล้วแต่คนทำนะคะ จะใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสปรุงรสซอสฝาเขียว น้ำปลา นะคะ หรืออาจจะไปใส่เกลือด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์นะคะ ว่าจะต้องใส่อะไรบ้าง ทุกครั้งไปแล้วแต่เราค่ะ พอดีวันนี้บ้านย่าพรไม่มีซีอิ๊วขาวก็เลยไม่ได้ใส่ ผักชีโรยไป เราก็ตักขึ้นมาค่ะ ก็โรยผักชีไป นี่ค่ะ คากิกับสามชั้นนะคะ ตุ๋น ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ